อ่ะสวัสดีค่ะ จากผู้ชมไปดูเสือเรียกเสียงสั่นเครือเลย เสือเจออะไร
เห็นก็เนียนในศาลาเลยนะ
โอ้โห
ต้องเรียกหา
เรียกหาผู้เชี่ยวชาญ
ต้องหาคนชนะทันทีนะ ถ้าเจองูนะ
อะ
โน่นโน่นโน่นตรงพนักพิงตรงมุมนู้นอ่ะ
ฮะ
โอ้ย
โอ
ไอเราก็นึกใบ้ไม้
อะ
เหรอ
มือเกือบจะสัมผัสกันแล้ว อีกประมาณ
เหรอ
1เสี้ยวเซนติเมตร
โอ้เห็นแล้วอ๋อ
คิดว่ากิ่งไม้ใช่ไหม
เห็นแต่หาง
คิดว่ากิ่งไม้ไงมันเหมือนมาก
เออ
เล็กไม่โตไม่โต
เลยไง
เห็นแต่หาง
นึกว่าตัวใหญ่ตัวนั้นนะปูเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอช็อตเด็ดก่อน
อืม
จ้าจ้าจ้ามาได้มาได้ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
ทำอะไร ย่าจะไม่ทำอะไรวันนี้
อ๋อ
ไม่ทำอะไรให้เขาอยู่นี่แหละ
ปล่อยเขาเหอะ ปล่อยเขาเหอะ
เขาเรียกงูอะไรย่า
อันนี้เป็นงูเขียวงูเขียวแต่มันไม่เขียว
อืม งูเขียว
แล้วอันตรายไหม
มันเป็นงูเขียวอันตรายอยู่แต่มันไม่อันนี้หรอกมันตัวเล็ก
อ้าวจริงเหรอ
เออ
เขาก็อยู
เขียวหางไหม่
ตรง
เขียวหางไหม
ใช่เขียวหางไหม
อุ้ยดูนี่อันตราย
ไม่เหมือนที่พูดเจอในห้องน้ำนั่นตัวใหญ่นะ
เออไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเขียวเขียว
ตัวนั้นน่ะเขียว
นั่นแหละเนี่ยมันเขียวใหญ่
อันนั้นเขียวอะไรนะเขียวพระอินทร์
อื
เหรอโอ้ไอ้นี่ไอ้นี่
มมีหลายเขียวบอก
มีหลายเขียวอันนี้เขียวหาง
ไอ้นี่เขียวพระแสง
ตกใจ
อันนี้เขียวหางไม้อันนี้เขียวหาง
นะ
โอ้
อ๋อ
งูหางไหมเขาบอกกัดตายนะ
อันนี้เขียวหางไหม
แต่ตัวเล็กอย่างนี้ล่ะมันจะกัด
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
ได้ จะกัดเป็นหรือยังอ่ะ
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
หาว่า
กัดอยู่กัดเป็น
ที่ชมโฆษณา
เหรอ
กัดเป็นแต่ว่ามันก็ไม่พิษมันก็ไม่เยอะเหมือนตัวใหญ่
อ๋อ
แต่ว่า
อืม
เพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้ลุงปุ๊ด้วยนะคะสวัสดี
งูเขียวเนี่ยค่อย เขาก็บอกว่า ถ้าตอดนี่ก็คือได้ไปโรงพยาบาลเลยนะ
บริวารองค์ปู่นะคะสิ
อ๋อ
อันนี้เป็นบริวารองค์ปู่เพื่อนไม่ทำอะไรหรอกเพื่อนมา
ครับ
อืม
ให้เราเชยชมให้เรามีโชค
จะ จะมาให้เรา
ใช่
ถ้าเห็นงูใช่
ถ่ายคลิป
เสือเจองูเสือจะเจอเนื้อคู่หรือเปล่าย่าเอ
ถ้าเห็นงูนี่คือ
เออ
อ
สงสัย
เนื้อคู่จะมาวันนี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาผงกหัวสองครั้งงึกงึกงึก
อืม
ใช่
อ๋อจะหา
อันนี้
นี่
เนื้อคู่ให้พี่เสือ
ก็คือ
เนาะโป๊ะเสือจะ
บอก
โชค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 
เจอเนื้อคู่
ถ้าใครเจองูนะให้เรียกว่าโชคโชค
โชค
เรา
โชคโชค
โชคโช
จะมีใช่
โชคโอเคเรียกว่าโชคโชคโชค
ค
โชคโชค
นะ
โชคโชคอ่ะ
โชค โชคมาโชค
ของเรา
เห็น
เรา
ซูมไม่ได้แล้วนะแต่ของย่ายังซูมได้อีก8,000
ไหมอะไร อะไร
ครั้งนะครับ <laughs> ของย่าซูมเข้าซูมออกได้อีก8,000 รอบเลยนะครับพี่เสือซูมไม่ได้
เออเออเออ
ใกล้ๆใกล้
เออ
ซูมได้แค่นี้นะคุณผู้ชมนะซูมได้แค่นี้นะ
ๆเนี่ย ได้แค่นี้ได้แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร
เออ
ได้แค่นี้
งูบ่
กำลังถูศาลาอยู่
โอ
เอ
งูก็มาทักทายพี่เสือก็วิ่ง
เห็นเสือ้วิ่ง
โอ้โห
เลย
เนี่ยวันนี้ละโชคโชคจะเข้าเ
เออ
โชคเข้า
สือ
ใช่
อืม
ใคร
เข้าเสือ
เนื้อคู่จะมาแล้ว
เนื้อคู่จะมา
เนื้อคู่จะมา
เออเนื้อคู่จะมาบ่
อืม
ใช่
เอ้
เออไปแล้ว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 
ย อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่ไงงูน้อยที่มาจากต้นไหนนี่
อาจจะใช่ก็ได้
ไปแล้วอ้าวไปแล้ว
นี่ไง งูน้อยงูน้อยงูน้อย
อ้าวไปแล้ว
เอาย่าย่าย่า
งู
นี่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 
ถ้างูใหญ่ไม่ใช่ตัวนั้นนะปู่เนาะ
โอ้โห
บ่แม่นบ่แม่น
นี่อยู่บนต้นนี่น่ะ
นะ
ฮะ
โอ้เสือหรือว่าคนละตัวกันเพราะอันนี้มันใหญ่กว่านะ
อ๋ออันนั้นเล็กกว่าใช่ใช่คนละตัวคนละตัว
เอออันนั้นเล็กกว่า
เหรอ
เออ นี่
งูมาให้โชคมาหาเนื้อคู่
งูไม่ให้โชค
เอ๊ะ
มาให้เนื้อคู่พี่เสือ
เอ๊ะปกติเราเห็นงูเราต้องเดินหนีเนาะ
นี่เราเดินใส่
เราเดินใส่
อันนี้เดินใส่บ่
เอาบริวาร
มองไม่เห็นเลยนะคะ FC
โอ้ FC ดูนะนี่ฮะ
บริวารดูมาดู
เซียนจับงูมาแล้วเด้อพี่น้อง
แต่เซนบอกว่ามันจะไม่จับปล่อย
วันนี้มีคนใส่เสื้อผิดวันด้วยนะวันนี้
เออ <laughs> จำวันผิด
ไม่วันนี้ย่าบอกว่าไม่จับไม่จับไม่อะไรวันนี้ไม่จับเพราะว่า
สุดฮาเลย คู่นะ
อ่า
โอ้แม่ดาขึ้นไปแล้วเอา
โอ
เออ
ใก้ล้ๆเลยเพราะว่าอันวันนี้เขาไม่ทำอะไรเขามาให้เราดูเชยชมเฉย
เออเขาไม่ทำอะไรใช่ไหม
เห็นไหมไม่หนีด้วย
จ้าจ้าไม่หนีด้วยไม่หนี
ๆเนี่ยไม่หนี
เออ
ด้วยไหนไหนไหนส่องไหนไหนส่อง
แล้วก็ไม่ทำอะไร
เออ
ใกล้ๆก่อน
เออ
เนี่ย
จ้าเอ
เออ
จ้าเอ
ให้โชคเองหรือจ้า
นี่นะคะ
จ้าเอ bye
เขาก็ทักทาย
เรา
bye
อยู่นะ
จ้าเอ
อยู่เบื้องหลังนี่นะคะสิ
เขาก็ทักทาย
เราเจองูเหมือนเราเจอขุนทรัพย์ไหม
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะ
นี่นะ งูตัวน้อย
ตอนนี้เราก็เจอน้องงู
นี่นะคะสิ
เราก็ตามเจอแล้วนะคะว่า
นะฮะที่ศาลาสีทองนะ
YouTube ของเราหายไปไหนกันหมดนะคะ
แตกตื่นแตกตื่นเลย
อยู่ข้างหน้าคนเดียวเงียบๆนะคะ
เดี๋ยวถามหน่อยปกติคุณจะต้องมาอันดับหนึ่งในการใส่เสื้อนะ
แม้แต่ FC ก็ยัง หายนะคะ
จำวันผิด
รู้ไหมเมื่อเช้าเดินไปหลังร้าน
เออ เออ
เอ๊ะทำไมวันนี้เสือใส่เสื้อตัวนี้
เฮ้
ใส่เสื้อสีฟ้านะฮะ
ย
สงสัยลืมวันแน่
วันนี้พี่เสือลืมวันนะฮะใส่
อยากวันศุกร์แล้วใช่ไหม
ตั้งแต่เช้าแล้วแกก็จะบอกพูดว่าวันศุกร์วันศุกร์
เสื้อสีฟ้าเพราะคิดว่าวันศุกร์ จำวันผิดนะฮะ
และเราก็ได้
ได้สดใช่ไหม
ไม่ได้หัวเราะตอนนี้แหละ
ก็
อ๋อ
คาดว่าน้องงูคงจะมาทักบอกว่าเสือใส่เสื้อผิดวัน
เห็นไหม
เย้
อุ้ยเขาอยู่นิ่งเลยดูเขาไม่ไปอ่ะ
โอ้ย
ไม่ไปมันไม่ไป
โอ้โหนิ่งเลยดู
ป้าไทยบ้านคิดในใจนะ
อยู่นิ่งเลยนะตอนนี้อยู่เฉย
เสือเดินมาทำไมเสือทำไมต้องใส่สีฟ้าเออเลย
นิ่งเลย
เสือใส่เสื้อผิดวันหรือเปล่า <laughs>
ไปแล้ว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 
นี่นะคะสิ เบื้องดัง
โอ้โหขึ้นไปเลยขึ้นไปแล้ว
นี่นะคะ
ทางไหนดี
ขึ้นไปแล้วโอ
แม่ดา
เจ้างู
้ขึ้นมามุมสวยด้วย
อยู่ตรงนี้นะคะสิแต่
เออเนี่ยเลื้อยข้างบนนี่สวย
เลื้อยข้างบนนี่สวยลูกสว่ยสวย
นี แต่เจ้านี้กินน้ำนะคะสิ
เดี๋ยวหยุดก่อนนะเดี๋ยวจะให้ YouTube ถ่ายก่อนลูก
เออสวยสวยสวย
8 นาทีแล้ว
เดี๋ยวให้ YouTube ถ่าย8
ฮะ
นาทีก่อนนะลูกนะ
โอ้โห
คำโบราณเขาว่าเจอ
หุ้ย
โอ
งูหน้าบาน
ดู
้
เขาสวยจริงไหม
โอ้เลื้อยสวยมากเลื้อย
โอ้ยเลย
โอ้
คู่กันเลื้อย
สวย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 
เอาเลื้อยแบบนี้นะลูกเลื้อยแบบนี้นะ
โอ้เลื้อยสวยงามนะฮะตอนนี้นะฮะ
อ่ะ นะน้องงูน่ารักมากเลยดู
แต่ซูมไปก็เจอดาด้าว่ะ
เชือกฟางด้วยนะ
คือคิดดูแล้วขนาดงูยังมาทักพี่เสือว่าใส่เสื้อผิดวัน
เอ้า
เออ
ทำไมงูมันถ่ายอะไรลงมาเนี่ย
เออ
อ้าวช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
กล้องเราเต็มเลยพี่น้อง
เป็นครั้งแรกที่เห็นงูอึนะฮะ
เออ เออ
โอ้ย ไม่เราก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ยที่เห็นงูขี้
จริงๆ
มันมีติดศาลาด้วยดิ
มา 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 มาดู โชว์ โชว์ โชว์
เออ ครั้งแรกที่เห็นงูขี้นะ
เออ
ไม่ได้ มันไปหาไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร มันก็เดินตามทางของมัน
เออ ทางใครทางมันเนาะ
เออ เขาก็เดินตามทางของเขา
ดาด้าเดี๋ยวเขากระโดดใส่ดาด้านะ
มันฉกได้นะ
เราก็ต้องระวังนิดนึง
เขายังเด็กอยู่
เออ
โอ้ ดาด้าบอกเขายังเด็กอยู่ดู
เล็กพริกขี้หนูนะ
เขายังเด็กอยู่
อ่ะ โอ้ย เขาเลื้อยสวยมาก เดี๋ยวก่อน
เขาก็
ยังไม่ถึง 8 นาทีเลย เลื้อยช้าๆ นิดนึงลูก
เออ
เออ เลื้อยช้าๆ
ช้าแล้ว
ช้าแล้ว เออ อ่ะ
เขาบอกว่าพี่ล้อมมาสิ พี่ล้อม
เออ
พี่ล้อมมา
คนรอ
ลายเขาสวยนะ
ฮะ
สีสวยเนาะ
ลายเขาสวยเนาะ
เอาใกล้ๆ กว่านั้นป้าดา
แต่มือค่อยไม่นิ่งเลย
นี่ค่ะ
ป้าดาใกล้กว่านั้นอีก
FC คงจะสงสัย เอ๊ะ ปกติเห็นงูก็จะพากันวิ่งเนาะ
เลื้อย
อันนี้พากันเดินเอา
เลื้อย
เลขอะไร เลขอะไร เลขอะไร
เลื้อย เลื้อย เลื้อย
โอ้ ดูสิ ดูสิ โอ้ เลื้อยสวยมากเลยอะ
มาให้โชคให้
โชว์ลีลาการเลื้อยสวยงาม
อย่าบอกนะว่ามา
หนึ่ง สอง สาม
อย่าบอกนะว่ามาหก
แต่หนูยังเด็ก
อันนี้ค่ะ FC
ถ้าเจองูก็จะมีหกอีกนะ อ่ะ ไม่รู้นะ งวดหน้าว่าฝัน
หนูกลัวตกนะคะ
อันนี้แอดคิดนะ ไม่รู้จะมาเลขทะเบียนรถแอด
เออ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่นะคะ เออ เห็นทั้งขี้งูนะคะ FC
โอ้ ดูแม่ดายืนให้จ้องเลยดู
อยู่ใกล้ๆ ก็ได้
เออ
เออ
อ่ะ ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด นั่นๆๆ เอาละ เอาละ
เดี๋ยวก็จะเข้าไปอีกนะ
อ่ะ เออ
อ่ะ ไม่ทำอะไร
ถ้ามีไม้ก็จะเข้าไปอีกนะ แต่ว่าอันนี้มีมือนะคะ
เขาบอกเข้ามา เข้ามา เข้ามา เอ้า งูก็บอกแม่ดาเข้ามา
จ้า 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 เอ้า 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 มา
ดูนะคะ สว สวเรา
เฮ้ย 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 ไปใกล้แล้ว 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 นี่แลบลิ้นแล้ว แลบลิ้นแล้ว ป้าดาแลบลิ้นแล้ว เออ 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 ลงแล้ว ลงแล้ว
ขึ้น ขึ้น ทั้งขึ้นทั้งลง ทั้งลงทั้งขึ้น อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เออ ลงไปทางไหนวะ
ตัวนั้นมันใหญ่มากนะเสือ
นี่นะคะ FC ก็ประมาณนี้นะคะ FC อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไลฟ์นี้ก็อยู่นิ่งเลยนะคะ FC อยู่นิ่งเลยนะคะ อ่ะ ไลฟ์นี้ก็นี่นะคะ โอ้
จับให้คุณระวังหน่อย
นี่ อ๋อ ถ่ายนี่ ถ่ายนี่จ้ะ
ให้เพื่อนหน่อยเพื่อน
อีนี่นะคะ
ชื่องูอะไรคะ ชื่องูอะไรคะ
เขียวหางไหม้
เขียวหางไหม้
บ้านเฮา งูเสือควาย
ฮะ
เชือกควายบอก
แม่น
อ้าว ไม่แม่น
โอ้ มันเหมือนเชือก
ไปไหนแล้วงูเชือกควาย
เชือกควาย
อ๋อ
หรือว่างูสา งูก้านเต่าบ้าน แล้วแต่เขาว่า
อ๋อ งูก้านเต่า อ่ะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ